ตอนนี้จับตาดูพรรคการเมืองต่างๆที่หาเสียงขึ้นโปสเตอร์คัทเอาท์สองข้างทางนะคะทั้งในถนนใหญ่และในตรอกซอกซอยหน้าบ้านเราก็มีนะคะเราจะถูกเคาะประตูบ้านเราจะถูกแจกบัตรเราจะถูกถามไถ่มากมายตอนนี้ประชาชนเป็นที่สนใจแต่หลังจากนั้นไม่รู้นะคะเราเห็นว่าจะมีพรรคที่แตกแยกกอแตกหน่อมาจากพรรคใหญ่กลายเป็นพรรคขนาดกลางหรือเป็นพรรคเล็กเกิดขึ้นมามากมายทีเดียวจะมีทั้งที่ทะเลาะกันแล้วแยกหรือแยกกันด้วยเหตุใดก็ตามจะตบตีหรืออย่างนู้นอย่างนี้นะคะและมีพรรคอะไรบ้างที่จะแจกเงินเขาจะแจกยังไงแจกทางนโยบายหรือว่าจะมีการต่อรองวันนี้เสียงต่อรองเรื่องของค่าตัวคนที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเลือกกันนะคะก็เราก็ต้องจับตาดูนะคะว่านักการเมืองหรือพรรคการเมือง <laughs> ซึ่งใช้เงินเป็นตัวตั้งนั้นมันทำให้การเมืองไทยเราติดลมตรงนี้แหละค่ะ การซื้อเสียงจากหลักสิบหลักร้อยวันนี้เป็นหลักพันหลักหมื่นแล้วนะคะแล้วประเทศไทยจะไปยังไงถ้าการเลือกตั้งอยู่บนพื้นฐานของการแจกเงินแม้กระทั่งไปโหวตค่ะ